สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยูในลาวและอยุตตังประเทศแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ฟซีดังฟังไทยเบิร์ตสุขุสุกนนะมีชาวกัมพูชาเนะา้องมาอัดคลิปเนาะระบายความในใจต่อว,ว่าคนที่ไปคอมเมนต์ในซองของเรานะว่าประเทศไทยจเจริญได้ทุกเมื่อนี่ก็เพราะว่ามีแรงงานพวกชาวกัมพูชาเข้ามาเฮดเปี้ย และพวกเขาก็ไม่ได้มาอยู่นะล่าล่าพวกเขาเฮ็ดพาสปอร์ตเข้ามาแล้วก็เข้ามาหันห้องเศร้าเข้าซื้อเขาว่านะ <c oughs> <c oughs> นะ <c oughs> คนมีคลิปวิดีโอของเราไม่พวกแกเบิ้งไปเบิ่งคลิปวิดีโอกันว่าถึงหนูมาอยู่เมืองไทยหนูไม่ใช่มาอยู่ฟรีนะคะหนูเอาเงินไปทาพาสปอร์ตท,ทุกกฎหมายเข้ามาค่ะพี่แล้วที่หนูอยู่ทุกวันเนี่ยหนูก็ไม่ได้กินของฟรีที่นอนก็ไม่ใช่ฟรี ห้องนอนก็ไม่ใช่ฟรีพี่ต้องใช้เงินซื้อทุกอย่างค่ะห้องอยู่หนูก็ต้องเชา่าแล้วก็ข,าากข้าวซานกับข้าวอะไรหนูก็ต้องซื้อทุกอย่างก็ซื้อด้วยเงินพี่ค่ะแล้วหนูมาอยู่ไม่ใช่มาอยู่สบายหนูมาอยู่ทางานพี่ทํางานประเทศพี่นั่นแหละถ้าพวกพี่ไม่มีพวกหนูทํางานนะประเทศพี่ก็ไม่จเจริญทุกวันนี้หรอกไม่ใช่เห็นคนแถวบ้านหนูมาอยู่แล้วรวยนะพี่เขาก็รู้จักทํางานเขาก็รู้จักเก็บพี่ แล้วพี่ไม่ต้องมาไล่พวกหนูหรอกถึงเวลาเข้าไปเองค่ะก่ <c oughs> อนนะ้ะหมด <c oughs> ความคิด <c oughs> เอา้านะทุกมื่อนี้ชาวกัมพูชา่นะคขมมนนี้ล่างไหลเขาสร้างซ่องธรรมชาติกันลายอีลีเลยนะต้อให้พวกแก้วไปเอาเงินนะ่ะเฮ็ดพาสปอร์ตมานะแต่นะพาสปอรต์ตเข้ามาในฐานะนักท่องเที่ยวนะถ้าเกิดพวกแก้วให้ผิดกฎหมายแล้วว่าเฮด เวียดเนงานเขาก็จะพวกแก้วส่งกลับไปคือกันนะถ้าเกิดบนะุมีมุะหรือว่าวิซาแห่งงานมันคือแห่งงานเทื่อนเขาเอิญน,นะประเทศไทยนะพวกแก้ควครสํานึกในประเทศเขาได้เสื้อบ่นนะพวกแก้วไมาขอเข้าขอน้ํากินเต้พวกแก้วมาขอเฮดเวียกเคนงานในประเทศเขาก็ซ้ำมาพวกแก้วมาขอน้ําขอเข้าประเทศเขากินตัวนะ พวกแกก็าามาอยู่ในประเทศเขาถ้าเกิดเบยักเศร้าเขาอ่าห้องนะเบยักเศร้าอ่าเศร้าห้องเลยว่าซื้อเข้าเกินพุ้นนะไต้วัดสะพานลอยบ้างนะแต่ระวังได้รนะวังตำรวดเขาไปกวดเจอเขาก็จับส่งกับคือกันเพราะว่าโบแมน่คนในประเทศเขานะเขาว่กเขาจะมาให้อยู่เบืองอากาศในประเทศเขาบ่าได้นะ <c oughs> จะเฮ็ดเบี้ยเห็นงานอยู่ในประเทศแต่กญานะพวกแก้วต้องเข้าให้ถื่อกฎหมายนะคําที่เขาไปคอมเมนต์ว้าหันบงังเทื่อหันก็มีหลายคนที่เขาเฮ็ดพิษนะโอให้พวกแก้วหนะันนอบอกว่าเออเมื่อนึงพวกเจ้วจะกลับไปพวกแก้วกบ่วกกวมีมดดอกนะพวกเก้วไปก็มีคนไม่เข้ามานะ่ะคนไม่ไปก็มีคนอันนี้เข้ามานะ่ะมันจะมีเงาเๆโตกันไปเศรษฐกิจทางฝั่งไทยมันดีกว่าประเทศพวกแก้วหลายเท่าตัวนะ โมเสือเบิ่งนี่เจ้ายังใส้เงินไทยนี่นะแสดงว่าประเทศไทยเลิศเลิฟเฟคสำหรับระแบกอ้อมข้างในอาเซียนพวกแก้วจึงแห่กันไปกองนั่นนะไปขอเข้าขอน้าเข้ากินนะย่าพวกเด้ยว่าบุแมนนะเงินในพวกแก้วหามาได้กับพราพวกแก้วประเทศเวียงในประเทศเขาจึงได้เอาเงินมาซื้อข้าวซื้อน้ำกินนะ พวกแก้วเห็นว่าถ้าไทยบดีก็แห้งกบไปประเทศพวกแก้วแล้วก็บจบเรื่องนะเขาก็บบได้ไปตอบว,ว่าคอมเมนตนะ์คนดีก็มีนะที่มาเฮ็ดเบี้ยอยู่ในประเทศไทยยุประเทศใดก็มีคนดีแล้วก็คนบดีเบิร์นะแต่ถ้าเกิดว่าเฮ็ดพิดกฎหไม้ทางฝั่งไทยก,ก็ว่าไปตามก้นไม้นี่เนียงคอมเมนต์นี่นะตอบโต้กับไทยไปตอบโต้กับไทยมาเห็นล่าสุดนี้มาประกาศเมื่อวันที่ สิบบะนะเขาบอกว่าจะต้อนแห่งงานข้ามแนกับประเทศนะแห่งงานชาวกัมพูชากับประเทศนะเตรียมตัวนะจะได้กับประเทเรียกอยู่ในประเทศตัวเองสุ่มใจนะบันเนห์นะเขาประกาศออกมาเมื่อวันที่สิบนี่เด้นะมีธุนายนปีหกแปดเนี่ยนะจากมือที่ผ้านมาสองสามมือที่ผ้านมาดีใจบ่นะเขาจะต้อนประชาชนขากกับประเทศให้เฮดเรียกอยู่ในประเทศเขา นะจวดบลูบันนี้ฮะ <c oughs> คักบอสละนะจักป้านนะาคาแหงคัะนะถ้าเกิดว่ายากไปแล้วเออจะได้สมใจแล้วแหละนะจะได้ไปยุ่งเงินตัวเองนะเข้าบ่ต้องซื้อน้ำบ่ต้องซื้อนะฟีฟูเฟ่ไปโลดในประเทศตัวเองได้นะบ่บม่นประเทศไทเยเด้อนะ ประเทศไทยจเจริญบร่รได้เป็นเพราะว่ามีแหงงานชาวกัมพูชาเข้ามาดอกนะอย่าเพอ้อฝันนะเปิดเจออันนี้ฮะที่พวกันเจ้าเข้ามากับว่าได้มาเฮ็ดเวียกที่พวกเขาฟรีพวกเจ้าก็เอาแหงงานมาเลขเงินนะเป็นอย่างคือแห่งงานพวกนี้คือบเข้าใจกับคําว่าเอาแหงงานมาเลขเงินแล้วมาอ้างตัวว่ามาสร้างประเทศได้เขาโม่ป่านพวกมึงขึ้นไปเปลี่ยนผู้นําประเทศเขาเนาะนะประเทศเขาจเจริญกับเพราะว่ายังนะ หัเบ้งแม่นะผู้นำเขาเป็นกนพาเฮ็ดนะประชาชนเขาก็มีสิทธิ์ทักเเ้่นะมันจึงมีการเปลี่ยนแปลงเป็น,นทางที่ดีนะส่วนประเทศนันนะน่ะเป็นจังได้นะจอร่อนะภายเว้ากับบ่ไร้นะภายเว้าพิดหงเพื่อนหันจับนะเห็นบนะ่มเพราะจับเป็นแบบดีบลาคุณภาพชีวิตประเทศจเจริญบละมันกบ็บ่ได้เจริญเลยนะนะ ถ้ากีดบ้ามาเป็นแห่งงานอยู่ในประเทศไทยได้ให้ประเทศไทยจเจริญน,นะไปกบไปเป็นอยู่แห่งงานอยู่ประเทศตัวเองเบื้องว่าประเทศตัวเองมันจะ,จะเจริญเท่ากับประเทศไทยบอกก็ไปสร้างประเทศตัวเองให้จเจริญตัวล่ะมีบ่ล่ะมีปัญญาเฮ็ดบ่คือกับประเทศไทย mm. คันเ่าเบ้า э เรื่องว่าประเทศไทยจเจริญแล้วเป็นพ่อแห่งงานนี่เอาเดี๋ยวขอเนรเทศนี่ออกเบิด ไปทางกัมพูชาค่ะนะเขาเอาประเทศอื่นเขามาทดแทนนะประเทศเขาก็จเจริญไปข้างหน้าคือเก้าถ้าเกิดบบมีแห่งงานกัมพูชานะยาเ้อเจอนะเลอะเทอะเป็นอย่างคือบบเข้าใจเรื่องง่ายๆเรื่องพวกนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องยากเลยล่ะนะประเทศของพวกเขาจเจริญน,นะประเทศไทยฮะนะเพราะว่ามีคนเก่งๆหล่นะ คนเก่งๆนี้ที่เขาสามารถาสร้างผลิตและก็ส่งออกรัดกระเก็บเงินภาษีกับพวกนั่นเอาเงินพวกนั่นมาพัฒนานะส่วนคนที่เป็นเจ้าของนะหงงานหรือยอย่างต่างๆเขาก็มาจ้างหัวพวกแก้วหันเดน,นะมาเป็นแรงงานมาเฮดเปียงในประเทศเขานะพวกแก้วก็ได้เงินนะเขาก็ได้แฮงงานกับพวกแก้วนะเขาก็ได้สิ่ง ตอบแทนนะพวกแก้วก็ได้ค่าตอบแทนไพจะคิดว่าเป็นพอ่อให้งานของพวกแก้วถ้าเกิดเขาเอาให้ง,งานมาจากลาวจากบังกลาเข้ามาทดแทนนะบ่มีให้ง,งานนะพวกแก้วบ่มีให้ง,งานประเทศกัมพูชารประเทศไทยกจเจริญคือเก้าเลยอย่าลงตัวเองนะถ้าเกิดเบาคือพวกแก้วอ่อนอ้หลายประเทศมาสร้างประเทศไทยนะ Yeah, เฟอร์เจอร์เออื่นที่เขาเข้ามาเป็นแห่งงานอยู่ในประเทศไทยเขายังบอกเคยเออด้ยจักเทื่อว่าเขามาสร้างประเทศไทยมีจะชาวกัมพูชาออกมาจักเดียบว,วีละบ้างเนี่ยเออต้องแบบเออหู้จักประบุญคุณผ่านนะคขะมรมาสร้างประเทศไทยมาสร้างมุงเทพเลิกเฟอร์เจอร์ก่อนนะ